สบายดียามมื้อแลงเด้อ อืม ลูกชายข่อยเอา ขึ้นมาอีกแล้ว
เอาพื้นพื้นมาไว้ <laughs> สบายดีเรื่องนี้
อืม ขึ้นมาอีกแล้ว
เขารู้จักลอกกับนักแล้ว
นักล่อเอาลงซะ
เอามาตะดุนเลยแหละประข้างไว้นี่ลอก
อีต้นตีนเรา เอามาแต่ เว้นผลยังไม่ทันเอาลง เอาลงซะ
แล้วก็ดุดอย่างไรแถวนั้นมันจะสูบเลยเอาเอาอยู่หันแล้วป่ะครับ มันก็เจ้าแล้วเวียกเขาตัดเอาแทนอะไร
เออเขาดุดอันบน
ก็ดุดแปลนไปเลย
ตนาโรงงานยาสูบนะ
เออ จะก็จะเจ้าทีนะ เขาจะก็ตั้งนะ
เขามีแนวเห็ดเลย เตรียมไปตัดเอาโลดพื้นนะ
เออไม่เขาเขาดุดเขาอยู่นะบักลาย
เออเขาดุดถิ่มนะมีน้องไม้นะ ไม้พอดีเห็ดทานเห็ดทานนะเขาดุดเขาสิเห็ด อิหยังกับโหลักษณะโรงงานยาสูบ เขาก็ไปเอาไม้
ดุดแปลนไปเลย
ไปตัดเอามาเผาทาน
ตัดมามามาไว้แม่น
อืม ตัดแล้วก็แก่มาเราได้มันอยู่ในหันเป็นๆนะ มันบอกแก่มานะเขาหลักเขาเอาได้คนอื่นมาเห็น
ตัดปลามา แล้วทานเบิดดังกับเผา
อืม เมื่อฐานดังเขาก็เผาไว้ดัง มันมีไม้ขี้เล็กมีไม้ก็ อิหยังอยู่นะหัน
เออไม่ร่วมหมดเลย
ไม้อะล่างไม้รวม อยู่นะหันมีผู้ดีไม้ผู้ดีเห็ดฐานนะนะ
ไม่ค้าสำแขน
สำ ขาสำแข้งเนี่ยนะอยู่ในหันนะไม้ ไม้น้อย เขาสิบุกเบิกอีหยังแหละก็เจ้าดุดทะเบิ้นเพิ่นเบา
แอนเลย
แม่ว่าเตรียมไปตัดเอาเลยเด้อว่ายันคนอื่นไปตัดเอาบ่ทันเขาได้ป่ะ
เฮ้ยมันหลากหลายไปตัดกับตัด
<laughs> เออไปเอาแล้วเว้ย
เวลากันกระเจ้าเขาเจ้านอนอยู่นะฮะเลยนะเขาเจ้าได้รุดเห็ดนะฮะ
เออ
เยี่ยมเป็น
เขานอนเผาในหันพวกบุกเบิกค่ะ
เอ้าเขาเจ้ามาเห็นบทแล้วเขากับเขาเนี่ยแล้ว
เออ เขาเห็ดบ่แล้วเนาะ
เขาก็ดุดแล้วแล้ว
เออเออ แล้วเขาแล้วเขาจังไป
เขาดุดแต่หน้าทางไปเลย
รถหลายคันบ่ละฮะ
อืม แล้วทุกมันดุดนะเขาเห็นแบบปั๊บเป็นเพียงกับหน้าทางเลยนะ
เออ เออ
แต่ข้าบนนั้นบนซุน
เอาเข้าไปเขาทางไหนสะคองค่ะดิสะ
บนซุนบำบัดกับนั่นคลองมันเขาเห็นขุดคลองนั่นแหละเขาเห็นคลองเขาที่บ้านพ่อแล้ววะอย่างนี้นั่นแหละ
เออ เตรียมไปเอารถไปเอามาเผาถ่าน
เขาเขาเขาจกไปเลยนะหมดคลองแต่เขาเห็นสมเลยแหละ
เออเออ มึงเนื้อเห็ดนี่ได้ บ่ให้ไอ้น้อยมาซอยบ่หามลง
มาซอย มาซอย
เห็ดหยังกะบ่ได้ให้น้องซอยได้
ซอยอ่ะเขาอย่างนี้มันไม่ได้มันทับกัน
อืมเห็ดผู้เดียวได้เขาเบิ้นนะเออย่านไม่ทับกันเพิ่นว่า
เวลาเอาขึ้นก็คือกันก็คุณงัดขึ้นได้หนึ่ง
ช่อยอยู่แต่
คุณงัดขึ้นได้หนึ่ง
ย่านไม่ทับ อืม ถึงสาวชายก็มาเตรียมจากซอยอยู่นี่ฮะ
ไม่ใช่เป็น
หักผู้อ้ายบ่ให้ซอย
ที่มันจับกันลอกเขายังไม่ได้เอาฮะเวลา
อืม อืม
ไม้กลืนลงมันล่มทับลอกนี่ มาแต่ซื้อ
สวัสดีเอฟซี
เห็ดหยังกะเห็ดผู้เดียว อัน
มันบ่อยากให้ยุ่งเลยนะ
คาน คานล่อมันดีดีเป๊ก
เอออันนี้หันน้อง นางหมอกแม่น้องแม่ นางเขาหอมเด้อสาวทราย
มันเหมือนสิย่อได้มันหนักมันจะคอยกินมันไหลลงเอง
กิ่งถิบลงถิบลงเด้อ
ก็ไม่เบาๆเลย
นักเด้ออืม
หนักแล้ว
เบาเลย
เบาๆเลยไม่เนี่ยมันนัก
ไม่ตายเยอะแต่หนัก
อืม ไม่ตายมันหักมันก็นักมันมันยังแก่นอยู่ มันบ่ได้ดอก เบิ่งเด้ออย่ากิ่งไปทับปันบนทอนน้ำปลาปลาเด้อ อย่ามันกิ่งไหลไปนะ โทน้ำมัน น้ำใดนะ
เฮ้ยบ่ไปหรอก
อืม
เมื่อนี่คือเห็นเอ้ยเอมนบ่
คราวนี้ก็จูดแล้วอัดแล้ว
เห็นเอมนกับไอเพชร
จูดแล้ว เตาเพิ่น จูดเรียบร้อย
ออกมาแต่ห่าน ใช่ไผ
ควันก็ขึ้นพ
ไผบ้อกเราเออเขาว่าเรา
น บ่มีควันอหย่างใดเบิ่งไหมหาบ่ได้มีมันสิควันอหย่างนะ มันได้มีควันทางขางทางหยังเลยนะ
เอามาแต่ เอามา
ขึ้นเทิง สำบาย
คอยปล่อยออกเด้
อืมบ่ได้เหม็นบ่ได้คิ้วสำบาย
เอาบ่ปล่อยแห้ง
โอ้
ปล่อยธรรมดา
แต่ย่านแท้
โอ้เรื่องไม่ดีดได้ป่ะเอ้ย
อ๋อคนข่อยอยู่ใกล้ได้ย่าน เบิ่งผลยังท้องถอนใหญ่เสียได้ได้บาทนี่
ปิดลงเลย แล้วมีวิธีเอาขึ้นแล้วก็มีวิธีเอาลง
อืม เก่งแท้ๆได้ไอ้เบิ้ลมึงนะ หันงัดตีนล้อได้เบิ้ล
นับยามนะ
อ่า ลงเลย เก่งเก่ง ป้าผู้ขาปีกมันจากมันขอใหม่หมดไปจาก เฮ้ยปีกมันปีกมัน ยันมันข่อยหมดใหม่เว้ย ปีกมันกินอีกเด้อหยามเดี๋ยวได้กิน กินเมื่อคืนนี่แล้วก็หยาม ปีกกินอีก นี่ยังอยู่สองสามหัว อยู่ฮะ ไว้สิเพิ่นมกเข่าก่อนมกทางกาบนะมกเข่า แซ่บแซ่บเฮาจีด้วยนี่แซ่บแซ่บกว่าเฮาหนึ่งเลย
อ่างน้ำ
จีแล้วเฮาก็จ้ำ น้ำตาลกินคันหมักหวานก็ได้
ระวัง
เอายังมาขายจากโลนี่นะ มึงแล้วก็พี่น้องนางจอยเอาเขามาขายให้ คน ดารา ดาราบ้านนาธาตุ <laughs> ดาราบ้านรักษาหก มึงบอกแม่มึงอย่าว่าเอาเขามานี่ฮะ
บอกแล้ว
หอดบ่สองโลนี่ไอ้เรียกกูพองเบิ่งถ้าได้สองถ้วยอันนั้นนะคือสองโล เอามาขายให้ โลสิบพันกีบ พอดีสองโล ถ้วยอันนี้นี่โลหนึ่ง ที่สองโลเอาเขามาขายให้เมื่อวานนี่ขายข้าวเจ้าให้โลหนึ่งเมื่อวาน นางจอยนะเราไปอึดเขากินเด้อพี่น้องเด้อ แล้วยังมีข้าวขายเด้อ แม่มอนบ่มีข้าวขายมีแต่ซื้อกิน นางจอยกับนางแอแล้วยังมีข้าวขายนะมาขายให้ตัวละสองโลสามโลสุก่อนเอามาขายแปดโลสองเถื่อขายแปดโล เอามาขายกับแม่เพิ่น แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังวะเฮ็ดผ้าขาวให้พ่อเฒ่าบ่สุก่อนเอาเขามาขายนะ พ่อเฒ่าเพิ่น เอาจ้อยเงินนี่
ขอบใจได้ป้า
สามพัน
ขายซื้อมาพริกเป็นนัวเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเป็นนัวกินเดี๋ยวนี้
ยังเนี่ย
เออมืดบักพริกแป้งนัวบ่อยู่เฮือนนะ
ใครอ่ะ
โดยนี่
ขายข้าวสองกิโล ไปซื้อแป้งนัวขายแล้วก็สิไปซื้อแป้งนัวบ่เดี๋ยวนี้
นี่มีอีกอยู่เลย
ฮะ
ยังมีเขาเป็นหมามาเป็นพอด
นี่ข้าว เออข้าวเปลือกฮะ
เขาเป็นพรเอาไว้ใช้เขาเป็นพร
ลูกมันเด้เฮาไปเกี่ยวเลาะเกี่ยวตามทาง
โอ้คำป้าให้ตัวเกี่ยวกับแม่ตัว
เออแบบลูกมันน่ะนะลูกมันมันมีลูกมันน่ะแล้วก็บ่เอานะ
แล้วเขา เข้าใจเขาป้าให้ตัวเกี่ยวเอาเออ
อืม
เออให้จ้อยเปลี่ยนเอา
น้ำปลาแก้ววะ เออก็เอาแล้วใครบอกว่า
เออ เออเอาแล้วแหละไปสิเอาแล้วแหละนี่แหละเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยนางจ้อยเป็นอะไร
ลูกมันกัน
แม่หมอน่ะบ่ได้สั่งบ่ได้หยังบ่ได้ให้เขาดอกลูกหลานหาเว้านำอยู่ หาแข้งคือเก่าว่าซั่นซะ อืมหากแต่ว่ารับประทานกินข้าวนำบ่ได้ว่าซั่นซะ <laughs> นี่มันแม่หมอนก็
โอ้ยมันสูงพอเอาลงอันเอาอันนั้นลง
สุกแล้ว บ่แล้ว
เอากระถางอันนี้ลงมันไผ่สิเบิดแล้ว
ปิ้งไผ่กับปิ้งอ่อนๆนะ
เอออ่อนแล้วเอากระโตกนี่ออกพอดีเลย
อ้าวเอาออกด้วยซะ
ไผ่มันสิเบิดแล้ว
อืมอ่าพอดีเอา
ซื้อผักเสริมมาให้ได้หมื่นนะ สองสามต้นไปเน็บกันเลยครับผมมาผักเสริมแล้วไปกิน
เอ้ยยังซื้อผักกันนั่นนี่ผักยังผักซี่บ่ให้หวาน
น้ำไม่น้อย <coughs> เสียพวกเสียมันนะ
หวานผักซี่ สุกเลยได้นี่ฮะเด้ฮะเด้สุกเลยนี่
โอ้ยปีมันใหม่ๆก่อนนี้
โอ้ยนั่งกินกับเตานี่แซ่บเลยนี่ มากินมันมานี่ กินมันกินเนาะ
ไฟจะบ่เย็นไปได้บ่เลยวะ
หนาว
นี่ฮะ
ไป ผัดเบมอนอยู่เตาไฟเห็นห้อนนะ อยู่เตาไฟเป็นห้อน ย่ามปิ้งกินเมื่อคืนนี่แซ่บแซ่บ อืมแซ่บเลย มันต้นในปิ้งต้องแซ่บเด้อ มันต้น เท่านั้นอื่นมันยังก็สับพลัง <laughs> ทางฝั่งทางภาคหวยเอิ้นมันสับพลัง ทางนี้เอิ้นมันต้น
เอาให้มึงล้านหนึ่งเลยมึงเออบุลุก
อืม อืมแซ่บแซ่บ
มันสิลุกยังลุกเลยสบายสบายอย่างนี้
แซ่บเลย
ลุกกับที่ปกติไปเลยเขาฆ่ากันที่พัน นี่โดนลุก อันนี้บัตรตาบัตรเวรก่อนถึงมา
บ่อยากกินข้าว แม่หมอนบ่อยากข้าว
อีไอ้
จีมันกิน
ไปมันจะกำลังตามมันยังนี่กับเปลือกมันจะใช้กับกายกับเปลือกบุญ
กินมันกินแซ่บ
ไอ้เป็นสอบก็คือ
มาขายเบิดโลดบ่ต้องกินดอก
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ได้ครับว่าเขาเลย
มาเลยพอยากปิ้งมันมาเลยไอ้น้อย
ได้สองร้อยได้สามร้อยสามร้อยได้สี่
มาเลยไปเป็นมดพระทามหาได้ก็ไปจงให้ได้
ร้อยห้าสิบแสนหนึ่ง
ขี้ข้านอย่างที่เราถึงเทือนแฮปกินนะ
เออ
บ้านเนี่ยแสนหนึ่ง
สุกแล้ว
อืมทุก
สบายดีพี่น้อง
ทุกเอา เบิ่งกว้าง
ไปป่าเบิดมือ
มันก็ลูกชายก็
<laughs> ตอนนั้นมา เมื่อเพิ่นปิ้งตอนนั้นบ่ได้กินแต่เพิ่นเพิ่นเอาขึ้นทั้งเฮือนขี้ข้านย่างขึ้นไปเอา
โอ้ยกินผู้เดียวแล้วเลย
คือว่าเพิ่นป้าไว้ให้ตู้แก้วใช้แม่ว่าจะเทิงเฮือนที่ว่าอื้อเช้าข้านขึ้นไปเอา
ไปตัดไม้มืดมือมันนะมาแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำหอมแล้วก็มาหอมแม่มาหอมแก้มแม่
บ่อาบน้ำเพิ่นบ่ให้หอมนะพี่น้อง <laughs> น้ำบ่อาบเพิ่นบ่ให้หอมอีกนะ
โอ้ บ่ให้หอมได้น้ำบ่อาบเหม็นนะ
มันก็เบิดอะไรบัตร
อาบน้ำซาหัวหุกสบู่หอมห่วยๆแล้ว
บ่อาบน้ำบ่บ่ให้หอมอีกบ่
หอมแก้มนี่จะลูกชายคนนี้แหละหอมแก้มแม่ ผู้อื่นเขาผู้อื่นเขากับแพ้แม่ว่าเขาบ่กล้าหอม เขาอาย
เนาะอายเนี่ยหอมแก้มแม่พี่อาย
อันนี้หันดมหัดผ้าตีนแม่อันนี้นะชาวไอ้น้อยเนาะ
มึงเป็นบ้าเลยเนี่ย
โอโซแม่จำอางมาทันจ้ะ
หาเงินไปกินซะ มึงก็เลยเพื่อน
อืม แม่งจำแค่เลย
แม่จะคือบ่ท่ายังแม่มันคือซื่อๆอยู่แม่
ซุกเลย
เขาขายกันตามนะว่ามันซื่อๆบ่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 มันเป็นเม็ดอยู่
เราต้องจำนะไม่เห็นต่างสวยๆจำคือสิ อืม
เขาใช้
แซ่บแล้วค่ะ เราอยากกินแนวนี้แล้วค่ะ
เออก็ต้องเสื่อมเนาะเขาใส่น้ำตาลน่ะเนาะเขาเฮ็ด
เขาเสื่อมเขาบีบนั่นนี่นะบีบแล้วเขาใส่กะทิน้ำกะทิหัว
แม่นบ่ใส่กะทิข้างแง่บ่
มันแซ่บไปนะก็แซ่บไปหน่อยนึงแต่ขอผมมากเลยนั่นนะ
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นบ่
เป็นยังบ่เป็นเขาบอกอยากเห็น
บ่เป็นสองสอง
น้ำน้ำตาลใส่กะทิเนาะนั่นคือบ่เป็น
อย่าลืมซื้อผักคะน้าให้เฮาพร้อมเด้อ ถุงหนึ่งมื้อ
อืมมื้ออื่นก็ไปตลาดมื้ออื่นเนาะ
ผักคะน้าผักเสริมให้เฮาน่ะ
โอเคเด้อพี่น้อง
ปลูกมัน
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องลูกหลานไปก่อนเด้อเพื่อนมิตรสหาย กินมันแซ่บโอเคบาย
บ๊ายบายพี่น้อง